นะครับ วันนี้จะพามา แกะมะนาวคิงคอง มะนาวช้างเนี่ยครับเนี่ย แล้วก็จะเป็น ผ่าไว้แล้วนะครับ แล้วก็มาแกะ ตัวนี้ไว้สำหรับ ดับกลิ่นในห้องน้ำนะครับ เวลาเรา มันก็จะปล่อย แต่เนื้อเราเอาเนื้อมากินนะครับ นี่ครับ แล้วก็แกะอย่างเงี้ย ข้างเม็ดข้างในเราก็เอา เป็นกินเหมือนส้มโอนี่ครับ นี่ครับเป็นมะนาวช้าง ชื่อมัน แต่ผมเรียกมะนาวคิงคองนะครับ นี่ครับ นี่ครับเรากัน แล้วข้างในออก แล้วก็เปลือกมันไปวางไว้ตรง หน้าห้องน้ำอะไรเนี่ยครับ ดับกลิ่นดับกลิ่น หรือว่าในห้องนอน นี่ครับเราได้ นี่ครับ ตัวนี้ก็เราก็ไปกิน ยังไม่เคยกินนะเนี่ย เดี๋ยวลองก่อน ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยว ก็จะไปวางในในห้องน้ำเลย กลิ่นหอมมากเดี๋ยวมันจะคายกลิ่น แล้วก็หาอะไรเสียบเสียบไว้ ไว้จิ้มฟันนะ ก็จะอยู่ในรูปทรงอย่างนี้ วางไว้ในห้องน้ำเราหรือ ห้องนอนห้องทั่วไปนี่ครับ